นี่เลยค่ะสวนหนึ่งที่เก็บมาแล้ว เนี่ยลูกนี้เหมือนมะละกอแขกดำเนาะ อุตส่าห์ว่าจะเก็บไว้ให้สุกไว้ทำพันธุ์ซะหน่อย แม่เอาไว้ไม่อยู่ซะแล้ว แต่เดี๋ยวต้นตอเราก็จะไปหากิ่งมาทาบนะคะ ลองดูว่าเขาจะอยู่รอดอีกไหมแต่ต้นตอเขาแบบแข็งแรงมาก อันนี้ ตอนแรกเขาเหมือนมะละกอตัวผู้นะคะ เป็นสาย มีสายออกมาเนาะ แต่เหมือนเขาสมบูรณ์มากเขาก็เลยมีลูกขึ้นมา เต็ม โอ้โห เกือบ40ลูกมั้งเนี่ย นะคะเสียดายเสียดายมากเลย เลยไม่ได้กินสุกเลยเดี๋ยวจะไปทำยังไงเนี่ย เสียดายเสียดาย พูดคำเดียวว่านะ พูดได้คำเดียวว่าเสียดายค่ะ เสียดายมาก ไม่เป็นไรภัยธรรมชาติค่ะ สู้ใหม่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เก็บไว้ในความทรงจำค่ะ